สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ ดัชนีราคาผู้ผลิต พี พี ไอ สหรัฐกุมภาพันธ์สูงกว่าคาด ตอกย้ำภาพเงินเฟ้อลงยาก สอดคล้องกับข้อมูล ซี พี ไอ ซึ่งตลาดรับรู้ไปก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน ยอดค้าปลีกกุมภาพันธ์ rebound หลังหดตัวอย่างรุนแรงในเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ แต่โตต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ Control Group ซึ่งใช้คำนวณ จี ดี พี ไม่เปลี่ยนแปลง บ่งชี้เศรษฐกิจสหรัฐอ่อนแรงลงในไตรมาสนี้ Initial Jobless Claims ปรับตัวลงและยังคงใกล้ระดับต่ำสุดประวัติการณ์สะท้อนตลาดแรงงานแข็งแรง ส่วน Fed Watch ทู สะท้อนความคาดหวังว่าดอกเบี้ยจะลง สาม ครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ สอดคล้องกับ Dot Plot ธันวาคม นักลงทุนเฝ้าจับตาชาร์ตประมาณการอัปเดตของเฟดในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี สัปดาห์หน้า จุดสำคัญสุดได้แก่ Dots และ Inflation Forecast ส่วนยิวพันธบัตรสหรัฐพุ่ง Real Yields กระชากขึ้น ทิป สิบ ปีทะยานใกล้ สองเปอร์เซ็นต์ ดอลลาร์แข็งค่าพาตลาดเข้าสู่โหมด Risk Off ทุบสินทรัพย์เสี่ยงร่วงลง ยกเว้นน้ำมันซึ่งบวกสวนกระแส ท่ามกลางความกังวลอุปทานตึงตัว ดับเบิลยู ที ไอ สูงกว่า แปดสิบเอ็ด เหรียญ เบรนท์สูงกว่า แปดสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรล Fund to Do เปิดเกมใหม่เมื่อวานค่ะ เค ที Mining Target บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ Stop ลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุด ยิวแท้จริงสวิงขึ้นน่าจะใกล้สุด หรืออาจผ่านจุดสูงสุดของรอบนี้แล้ว น่าสะสมเพิ่มกับ เค ที Blockchain ค่ะ และหมายเหตุไว้หน่อยนะคะว่าสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงสูงสุดเท่านั้น ลงทุนด้วยเงินเย็น ปลอดภาระค่าใช้จ่ายใน ห้า ปีค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าสาม จุด บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสอง ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยดีดตัวขึ้นรับแรงซื้อหุ้น Big Cap คาดเม็ดเงินต่างชาติเข้าหลังเซ็ตลงมาถึงระดับน่าสนใจ ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบห้า บาท หกสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทแข็งค่าเล็กน้อยจากเปิดตลาดเช้าเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ รอดูตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐ ส่วนในฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกเป็นครั้งแรกหลังจากที่ปิดลบ สาม วันทำการติดต่อกัน โดยนักลงทุนเข้าช้อนซื้อหุ้นราคาถูก ขณะที่ราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นช่วยหนุนหุ้นในกลุ่มพลังงาน นิกิปิดไปที่ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดจุดสามแปด จุด บวก ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ โดยตลาดถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นกลุ่มบริษัทผลิตเกมและบริษัทชิป อย่างไรก็ตามค่ะ การพุ่งขึ้นของหุ้นในกลุ่มบริษัทผลิตยาช่วยให้ดัชนีลดช่วงลบลง เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสามสิบแปดจุดสองสาม จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัส เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่า พี พี ไอ ของสหรัฐที่สูงเกินคาดอาจทำให้เฟดตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานกว่าที่คาดการไว้ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นแปดพันเก้า ร้อยห้าจุดหกหก จุด ลบ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบจุดสี่แปด จุด ลบ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้าสาม จุด ลบ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันพฤหัสหลังไต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา เนื่องจากนักลงทุนเริ่มไม่แน่ใจเกี่ยวกับกำหนดเวลาที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง หลังจากที่สหรัฐเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อที่สูงเกินคาด และการปรับตัวลงของหุ้นในกลุ่มเหมืองแร่ถ่วงตลาดหุ้นยุโรปลงด้วย ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสี่สอง จุด บวก ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสองจุดศูนย์สี่ จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่งห้า จุด ลบ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ โดยได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนมองว่า พี พี ไอ ของสหรัฐที่พุ่งเกินคาดอาจทำให้เฟดตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานกว่าที่คาดการไว้ ส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สี่ เดือนในวันพฤหัส บวกขึ้นมา หนึ่งจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบเอ็ดดอลลาร์ยี่สิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากสำนักงานพลังงานสากลคาดการณ์ว่าอุปทานน้ำมันในตลาดโลกจะตึงตัวมากขึ้นในปีนี้ พร้อมกับปรับเพิ่มคาดการณ์การขยายตัวของอุปสงค์น้ำมันในปีนี้ด้วย ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวก หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบห้าดอลลาร์สี่สิบสองเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัส โดยตลาดถูกกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ หลังจากสหรัฐเปิดเผย พี พี ไอ ที่สูงเกินคาด สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนเมษายน ลบ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ